จุดศึกษาทางธรณีวิทยาของหินแกรนิตบริเวณบ้านพุน้ำร้อน
วันนี้เราอยู่ในจุดที่เราจะมาศึกษาเรื่องของแกรนิตฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะครับ เราอยู่ที่บริเวณของหมู่บ้านพุน้ำร้อนนะครับตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีครับ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ติดชายแดนไทยพม่า นะครับ บริเวณตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของหินแกรนิต ฝั่งแนวตะวันตกของประเทศไทยที่พาดแนวยาวลงมานะครับ ตามแนวเทือกเขาตั้งแต่ถนนธงชัย ตาตะนาวศรีลงมาตอนนี้เราอยู่ในจุดที่เรียกว่า ใกล้เคียงกับด่านชายแดนบ้านพุน้ำร้อนครับ นะครับ โดยแกรนิตในประเทศไทยนั้นเราแบ่งออกเป็นสามแนว ของหินอัคนีนะครับ ก็จะมีในส่วนของแนวตะวันออก แนวกลางแล้วก็แนวตะวันตก ซึ่งณตอนนี้เราอยู่ที่ บ้านพุน้ำร้อนตำบลบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรีนะครับซึ่งเป็น แหล่งที่พบแนวแกรนิตหรือหินอัคนี ด้านตะวันตกของประเทศไทยนะครับ โดยระยะทางจาก เมืองกาญจนบุรีจนถึงบ้านพุน้ำร้อนนะครับ ใช้เส้นทางหมายเลข สามสองสองเก้า นะครับ ระยะทางประมาณ หกสิบหก กิโลเมตรนะครับ โดยเข้ามานะครับในเส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางเปิดใหม่ของด่าน ชายแดนถาวรบ้านพุน้ำร้อนนะครับ ที่จะออกไปสู่ประเทศพม่า เมืองทวายนะครับ อ่ะเรามาพูดถึงเรื่องแกรนิตกัน แกรนิตหรือหินอัคนีในบริเวณนี้จะเป็นหินอัคนีสีแบบนี้นะครับ เรียกว่าเป็น หิน อัคนีสีจางหรือว่าเฟลซิกนะครับ โดย พื้นที่ตรงนี้เราจะเป็นอัคนีที่มีเนื้อ ละเอียด นะครับ ก็เป็นเนื้อ ลักษณะของเนื้อเนื้อผลึกเนี่ยเท่าๆกันหรือว่า equigranular นะครับ ก็ถ้าจะเรียกชื่อเฉพาะของบริเวณหินตรงนี้ก็จะเป็นพวกของ aplite นะครับ เป็นแกรนิต aplite จะเป็นส่วนที่มีความ สี เม็ด มีความ นวลเนียนนะไม่พูดนวลเนียนดีกว่า แล้วพูดว่าเป็นหินที่มี แร่สีจางสีสว่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นพวกของควอตซ์หรือว่า เฟลสปาร์นะครับ แล้วก็มีส่วนของไบโอไทต์ผสมบางส่วนก็อาจจะเจอเป็นมัสโคไวท์ด้วยนะครับ